อู้อู้เกมนี้มันสนุกจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห สนุกมากเลยอ่ะโห สนุกมากเลย โอ้ย ใครก็ได้ ใครมีใครอยู่บ้านไหมช่วยออกมาแล้วทีเอ๊ะ เสียงใครวะนั่น ลองลงไปดูดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย มีใครมาเนี่ย เออ สวัสดีครับ มีอะไรเหรอ คุณเป็นใคร เออ นี่ นายมีน้ำชาไหมอ่ะ คือพอดีเลยว่าน้ำชาฉันหมดนะ นายมีน้ำชาไหมอ่ะ ขอกินหน่อยสิ เออ ผมไม่กินน้ำชาหรอกครับ กินแต่น้ำผสมกัญชา เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด โอ้ ฉันขอเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหม เธอมีอะไรกินเหรอ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนะ คือแม่ผมเพิ่งไปต่างจังหวัดนะ แล้วก็ให้เงินผมไปหาอะไรกินนะ เออ ผมยังไม่ได้หาของไปซื้ออะไรกินเลย งั้นเหรอ ขอเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหม อ๋อ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เออ เชิญเลยครับ นี่นะ อาหารนะ คุณจะกินก็กินเลยนะครับ เฮ้ย นี่แก แกกินเผ่าพันธุ์ฉันเหรอ เจ้าน้อยนี่ ไอ้ชั่ว เออ อะไรเหรอ คุณพูดอะไรเหรอ ฉันเป็นเผ่าพันธุ์ฟักทองนะ ได้ ไอ้เจ้าเผ่าพันธุ์แตงโม แกอยากเปิดศึกสงครามใช่ไหม ได้ แกโดนแน่ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะนะแก ฉันจะไปฟ้องพวกฉัน แล้วมาบุกบ้านแก ข้อหาแกกินพวกฉัน ไปเร็ว เฮ้ย ไปสิ เอา ไม่ไปละ ไปเลย เอา อะไรของเขาเนี่ย มาถึงก็ทำลายอาหารเราเลยเนี่ย โอ้โห ดู แหลกสลายเลยฮะมุง โอ้โห ดูสิ อะไรเนี่ย แล้วอยู่ดีก็พูดอะไรก็ไม่รู้จะเปิดสงคราม เฮ้อ พูดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้อ เรากลับไปเล่นเกมบนห้องเราดีกว่า ไปเลย ไปเลย เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย มานี่สิ จะ โอ้โหย ไปเล่นเกมบนห้องเราดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ไปขึ้นสิ เอาไม่ขึ้นเราไปดิ เอาขึ้นสิ
ไอ้นี่ใช่ไหมที่จะประกาศศึกสงครามกับเราเนาะ
ใช่แล้ว ฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลย ฆ่ามัน
ได้เลย โอ้ย
เออ เฮ้ย อะไรเนี่ย บ้านเราพังเฉยเลย
ตายแล้ว
เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ มีคนบุกบ้านเราแล้วก็มาทำลายบ้านเราเฉยเลย อะไรเนี่ย งงเลยเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น เออ จะทำลาย เออ เฮ้ย ไม่ยอมหรอก เออ เออ โอ้ อะไรวะเนี่ย อยู่ดีมีคนบุกมาบ้านเราเฉยเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ เฮ้ย สวยละ ไอ้นี่มันแข็งแกร่งมาก ต้องกลับไปฟ้องแล้ว กลับไปฟ้องเรา ไปเลย เออ ไปว่ายน้ำไป เออ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไปสิ ว่ายน้ำ ไปกันเร็ว ไปว่ายน้ำ เออ ไปเร็ว เออ ไปแล้ว เอ้า อะไรกับบ้านเราไม่บ้านเรามันพังขนาดนี้เนี่ยเละเลย ไม่รู้เหมือนกันแม่อยู่ดีมันมีคนบุกมาแล้วก็มาทำร้ายบ้านผมเฉยเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะต้องไปฟ้องตำรวจแล้ว โอเคไหมลูกไปกันเถอะไม่ต้องฟ้องตำรวจหรอกแม่ ฟ้องหาเลยนะไอ้พวกนี้เป็นเผ่าพันธุ์ฟักทองประกาศสงครามเลยแม่ โอ้แม่ว่าไม่ดีมันประกาศสงครามมันประกาศสงครามกับผมก่อนแล้วก็ต้องประกาศสงครามคืนสิแม่ โอเคก็ได้ลูกไปกันเถอะไป โอเคนะครับพวกคุณสองคนก็โปรดอยู่ในบ้านครับเดี๋ยวพวกเราจะจัดการไอ้พวกฟักทองที่จะมาบุกมาเองนะครับโอเคไหมครับโอ้ขอได้เลยค่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะเฝ้าข้างนอกเองนะครับ เฮ้ย นี่ เฮ้ยเดี๋ยวละแอบลอบสังหารแล้วพวกแกตายกันทั้งหมดไอ้ ฉันจะฆ่าพวกแก เฮ้ยตัวบ้าเลยมาเนี่ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยไม่จับลงน้ำเลย อะไรวะเนี่ย เอ้ยมาดิไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดเฮ้ยฉันยิงไม่ออกปืนอะไรเนี่ยปืนจะเป็นอะไรไม่รู้ ปืนจะยิงไม่ออกเพื่อช่วยด้วย เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาวะนั่นไม่รู้สิแม่อยู่ดีมีตัวอะไรก็ไม่รู้กระโดดมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยตัวเอ้ยไม่ได้การแล้วต้องระเบิด ต้องระเบิดพร้อมกันไปเลยลาก่อนทุกคน เอ้ามันไม่ออก เฮ้ยระเบิดมันพังได้ไงเนี่ยฮะ เอา โอ้ยระเบิดใช้งานไม่ได้อะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยระเบิดใช้งานไม่ได้เลยเอาใช้งานได้เฉย เฮ้ยตายซะอีเจ้าสัตว์ประหลาดบ้าเอ้ยไอ้ไม่ใช่สัตว์ประหลาดสิพวกแกก็มันฟังฟักทองใช่ไหมเอานี่ไปกิน เอื้อ เพื่อ แม่ครับผมว่าเราต้องช่วยทหารคนนั้นเลยครับเขาตอนนี้เขาแย่มากเลย ลูกเอาซีโฟปาใส่สัตว์ประหลาดนั่นเลยสิลูกได้เลยครับแม่ เอาซีโฟไปกินไอสัตว์ประหลาดน่ะตายซะเย้ เอื้อ เออฉันไม่ไหวแล้วไอสัตว์ประหลาดบ้านนี่มันตายเนี่ย มันน่าจะตายแล้วมั้ง ปล่อยสัตว์ประหลาดบ้า แต่ว่าฉันก็คงไม่รอดแล้วล่ะ